สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดิน Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการอัปเดตนะคะดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ประจำช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading ค่ะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะเทพผู้ปกปักรักษาดวงของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานค่ะ ขออัปเดตดวงความรักของเพื่อนๆในปักนี้ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ The Sun มีพลังงานของ Ten of Pentacles ว้าว มีพลังงานของ Queen of Pentacles มีพลังงานของ Three of Pentacles มีพลังงานของ The Wheel ค่ะ ขอขยายหนึ่งใบนะคะ Two of Wands The Magician ค่ะ โอเค พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ คนโสดชาวธาตุดินนะคะ ได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun สื่อถึงนิมิตหมายอันดีนะคะ ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์นะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังงานของ passion พลังนะคะ ความหวัง ความสำเร็จนะคะ สื่อถึงยศถาบรรดาศักดิ์ สื่อถึง เอ่อ การ ได้รับแสงสว่างเนาะนะคะ เป็นจุดเด่น มีแสงสว่างได้ด้วยนะนะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะเนาะ ในปักนี้เอง เพื่อนๆบางคนเองนะคะ หากทำงานอยู่นะ ก็อาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนตำแหน่ง หากเรื่องของหัวใจนะคะ ก็อาจจะเจอทางออกนะคะ กับสถานการณ์อะไรที่เป็นอยู่ก็ได้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มรู้แล้วนะคะ เริ่มรู้ใจตัวเองก็ได้นะคะ บางคนถ้ารู้สึกว่าถูกปกปิดหรือมีคำถามอะไรนะคะ เราเองเราอาจจะได้รับนะคะ ความกระจ่างมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะคะ เอ่ออาจจะเคยดีลกับชาวธาตุดินด้วยกันเองเลยนะคะ ชาว กันย์พฤษภมังกรนะคะ พลังงานของเหรียญมาเยอะนะคะ มีพลังงานของ The Wheel ค่ะ แฟนเก่าอาจจะเป็นชาว ธนูลัคนาธนูก็ได้นะคะ มี Magician มาใบหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวเมถุนลัคนาเมถุนได้ด้วยในบางคู่บางคนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีการ พูดคุยกันนะคะ มีการจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักทางไกลนะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความคาดหวังนะคะ มีการมองหาคนที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ มองหาคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ หรือใครบางคนค่ะอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาบางคู่บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นรักที่มีมีความห่างเหินกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่ารักอะค่ะที่อาจจะต้องรอคอย ต้องรอคอยเวลา ต้องรอคอยเวลาที่เหมาะสมนะคะเอ่อบางคนเองอาจจะคบกันคุยกันมานานนะคะ ความรักก็ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนก็เป็นไปได้นะคะ มีไพ่ Magician นะคะ ขยายสามเหรียญแม่หมอรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะเอ่อใครสักคนหนึ่งค่ะอาจจะมุ่งมั่นนะคะ ไปกับการทำงาน ไปกับการทำธุรกิจ ไปกับเรื่องของชีวิตส่วนตัว เรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจสักเท่าไหร่นะคะ มีก็ดีค่ะ แต่ถ้ามีค่ะจะต้องดี ดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะ หรือว่าเข้ามาค่ะเพื่อเกื้อกูลกันและทำให้ชีวิตของเราค่ะดีขึ้นนะคะ มีไพ่ The Wheel ด้วยนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนเองนะคะ อาจจะคุยกันมานาน คบกันมานานนะคะ แล้วก็เหมือนจะ ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจกันและกันก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคน แต่ไพ่ The Wheel สื่อถึงว่าความสัมพันธ์ในอดีตก็พยายามประคับประคองนะนะคะ แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในอดีตเราอาจจะเป็นการลิขิตโดยโชคชะตานะคะ เหมือนเป็นความโชคดีอะไรบางอย่างที่เราได้เจอเขานะคะ แต่ในความโชคดีนั้นนะคะ มันก็ยังมีความไม่พร้อมเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะยังต้องรออยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ ไพ่สิบเหรียญนะคะ สื่อถึงว่าคุณหรือคู่รักก็ได้นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เป็นคนที่มีฐานะดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือว่า support กันและกันอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะก็ ความสัมพันธ์แม่หมอรู้สึกว่าเหมือนกับยังไม่พร้อมนะคะ เป็นเรื่องของระยะทางหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องของความไม่พร้อมเรื่องของเวลาที่ต้องรอคอยก่อนนะคะ อีกกรณีนะคะ คนรักค่ะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับฝั่งกันได้เป็น vice versa เพื่อนๆลองสลับดูนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบทำงานนะคะ ชอบเก็บเงินนะคะ แล้วก็ชอบออกสังคม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆที่เขาชอบนะคะ หรือคุณชอบเรื่องที่แบบ มีความสนใจหลายๆอย่างอะค่ะ เออ บางคนอาจจะแบบชอบเรียนหนังสือแล้วชอบทำอาหารด้วย บางคนอาจจะชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเป็นพลังงานของคนที่แบบใส่ใจเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ เป็นคนรักเรียนรู้นะคะ เออ ก็อาจจะเป็นคน friendly ด้วยนะคะ รวมถึงคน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 นี้นะคะ หรือคนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วย ในบางคู่บางคนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบบริหารเสน่ห์นะคะ อืม แล้วทำให้เราค่ะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ในความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ อืม ทีนี้เรามาอัปเดตกันนะคะว่า คนเก่าๆของเพื่อนๆตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรามาอัปเดตเขากันนะคะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ มีพลังงานของหนึ่งถ้วยค่ะ Ace of Cups มีพลังงานของหนึ่งดาบค่ะ Ace of Swords มีพลังงานของสิบไม้เท้าค่ะ Ten of Wands และ Death ค่ะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนที่เพื่อนๆเคยดีลในอดีตนะคะ โอเค พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้า แสดงว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างมีพลังนะคะ มีพลังในการที่จะ คิดสานต่อสิ่งต่างๆที่เคยคิดเคยแพลนไว้นะคะ หรือกำลังอาจจะต้องดำเนินนะคะ ดำเนินสิ่งต่างๆด้วย ชั้นเชิงนะคะ ด้วยปฏิภาณไหวพริบ ด้วยการพลิกแพลงนะคะ การเอ่อชิงไหวชิงพริบนะคะ ในด้านของธุรกิจ ในด้านของการงานนะคะ เป็นช่วงเวลาของการแบบเข้าไปโฟกัสกับเรื่องของตรงนั้นเนาะนะคะ ในเรื่องของหัวใจถามว่ามีไหมนะคะ ก็มีค่ะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เจอทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ แต่สิบไม้เท้าและไพ่เดสสื่อถึงนะคะว่าแฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ หากเขาไม่ได้เป็นชาวต่างชาตินะ เขาอาจจะดิวกับอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามสูงนะคะ หากเขาจะทำอะไรเขาต้องทำให้ได้ เป้าหมายที่เขาวางไว้เขาต้องทำให้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่ถอดใจยาก ท้อใจยากนะคะ ท้อใจแต่ก็ลุกขึ้นสู้ได้เสมอนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าสื่อถึงว่า ในช่วงเวลานี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงสำหรับเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ คิงถือไม้มากับสิบไม้เท้า บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างาน บางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บางคนอาจจะเป็นผู้นำนะคะ ในสถานที่หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ในสังคมของเขาเนาะนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน ซึ่งสิบไม้เท้าสื่อถึงภาระความหนักอกหนักใจ ความเหนื่อยล้า ความรับผิดชอบนะคะ เขาอาจจะต้องดูแลคนอื่นๆ หรือว่ามีอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ พูดถึงเรื่องของการงานหมอมองว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีการ launch โปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค มีไพ่เดทนะคะ สื่อถึงว่าอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ชื่นชอบนะคะ แต่ด้วยระยะทางไหมนะคะ ถ้าดีลกับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันในด้านของศาสนา วัฒนธรรม ความเชื่อประเพณี ภาษา เป็นอุปสรรคนะคะ สิบไม้เท้าเป็นอุปสรรคในการแบบ ดำเนินการนะคะ อุปสรรคในการประคองความสัมพันธ์ในการเรียนรู้กันนะนะคะ แล้วก็ อาจจะเพิ่งจบออกมาด้วยนะคะเนาะ อาจจะมีการตัดสินใจเลือกจบออกมาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานของคนใหม่ๆนะคะในปักนี้ หากมีคนใหม่ๆคนนี้เข้ามานะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะยังไงและแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะคะกำลังคิดมากอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรหลายอย่างค่ะ ให้เขาต้องคิดมากและเป็นกังวลใจนะคะ มีไพ่สี่ดาบตามเข้ามาค่ะ มีไพ่ The Hierophant ด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีวัยนะคะ ห่างจากคุณมากๆเลยนะคะเนาะสิบปีขึ้นไปบวกลบนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆก็ได้ค่ะ หากไม่ได้อายุห่างมากเนาะนะคะ เขาเองอาจจะเป็นชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มี Queen of Wands แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ คือเขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะ กับความ หนักความมั่นคงในชีวิตเนาะนะคะ เรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจนะคะ ขยายใบหนึ่งค่ะ ได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสดแล้วก็ไพ่สีดาบสื่อถึงว่าเขาเองอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ เหนื่อยเต็มทีแล้วนะคะ ก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วขอถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไพ่ The Hierophant สื่อถึงว่าคนที่อาจจะทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ค่ะนักวิชาการนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรศาสนานะคะ หรือคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ มีไพ่ควีนถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่แปดไม้นะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่มีพลังเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบ ชอบความสำเร็จ ชอบความสำเร็จอาจจะเป็นคนที่เป็นคีย์หลักนะคะ เป็นคนหลักในองค์กรในบริษัทหรือในธุรกิจนะคะ ที่อาจจะต้องแบบมีบริวารต้องดูแลคนอื่นนะคะ แล้วก็ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ สื่อถึงว่าเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสด อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีได้ด้วยนะคะ โปรไฟล์ดีก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ขาดความสุขนะคะ สามารถหาความสุขกับสิ่งรอบข้างได้เสมอ กับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะ ขาดหนึ่งเหรียญ ตอนนี้นะคะ ขาดหนึ่งเหรียญก็คือความรักนะคะ ความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กับเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะ take action อย่างไรบ้างคะ มีไพ่เจ็ดดาบค่ะ คนคนนี้นะคะเพื่อนๆเองนะคะ อาจจะเจอกับเขาจากโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เอ่อ หรือ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ หรือคนคนนี้ค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเราในโลกโซเชียลนั่นแหละนะคะ แล้วก็คอยสืบส่องเรานะคะ ดู ดูเราแอบมองเรามานานแล้วก็เป็นไปได้นะคะ มีไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยสื่อถึงคนที่รักครอบครัวนะคะ สื่อถึงคนที่มีความโรแมนติก มีความนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มี caring นะคะ การดูแลเอาใจใส่คนอื่นๆนะคะ แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ มีพลังงานของสามถ้วย The Chariot และ The Emperor พลังงานของชาวต่างชาตินะคะ ทั้งสองใบเลยนะคะ รวมถึงพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ เอ่อ เขาเองอาจจะเป็นชาวเมษลัคนาเมษก็ได้ หรือชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ได้นะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีสามถ้วย เราอาจจะไปเจอกับเขานะคะ จากการออกงานสังคม จากการเดินทาง งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ คนคนนี้เราเองอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อย่างที่บอกเนาะนะคะ ก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากัน คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนจะเคยเจอที่ไหนมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักกันก็ได้นะคะ สามถ้วยสื่อถึง เอ่อ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันก็ได้ เพื่อนแนะนำให้ก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะจะมีการแสดงออกอะไรบางอย่างเนาะ แรกๆก็คือส่องแหละส่องๆนะคะ ด้อมๆมองๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีการหยอดคำหวานใดๆนะคะ อ่า คล้ายๆว่าโยนหินถามทางน่ะนะคะ ลองหยอดๆดูซิว่าเขามีใจให้เราไหม เรามีใจให้เขาไหมเนาะนะคะ เอ่อ หากเรามีการตอบรับหรือแสดงอะไรบางอย่างนะคะ ให้เขารับรู้หรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ให้เขารู้ว่า เอ้ย เราก็แบบอยากคุยด้วยนะ เราเปิดใจนะนะคะ เขาก็จะเข้าหาเรามากขึ้นนะคะ เรียนรู้แล้วก็อาจจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราได้ด้วยนะคะ หากแบบคุยกันนานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ ขี้หวง ขี้หึงด้วยนะคะ อืม แต่เป็นคนที่ดูแล เทคแคร์ เอาใจใส่ดีมากๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า พลังงาน outcome ในปักนี้ค่ะ จะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่หกไม้เท้าค่ะ มีไพ่แปดไม้ค่ะ มีไพ่ The Empress ค่ะ มีไพ่ The Hangman ค่ะ มีไพ่ The Lovers ค่ะ โอเค พลังงานแล้วคำดูเหมือนว่าเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ในปักนี้เองอาจจะมี มีเกณฑ์การเดินทางเนาะ อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่างานที่เราทำอยู่ค่ะ อาจจะต้องแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น เราให้ความสนใจกับเรื่องของตรงนั้นนะคะ ในเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีด้วยนะคะ เอิ่ม หากมันมีการพูดคุยกันเนาะนะคะ มันก็มีเกณฑ์กันนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเริ่มต้นได้นะคะ เพราะแปดไม้เท้าอ่ะ Empress เราอาจจะเจอคนถูกใจไหมนะคะ ถ้าเขาเข้ามาและเขาคือคนที่แบบถูกสเปคเรามาก บอกว่ามันมีเกณฑ์เริ่มต้นความสัมพันธ์ได้เลยนะนะคะ แต่มันมีไพ่แฮงแมนมาคานิดนึงน่ะ เราอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจหรือเปล่า หรือว่าความสัมพันธ์ในอดีต หรือความรู้สึกในอดีตกับคนในอดีตมันก็ยังมีขึ้นมาบ้าง มันยังแบบบางคนอาจจะยังคิดถึงนะคะ แต่ว่า move on มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบบยังไม่ยังกล้ากลัวๆที่จะเปิดใจเนาะนะคะ แต่ว่าหากเขาอะค่ะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะทำให้เพื่อนๆหวั่นไหวได้นะ แม่หมอมองอย่างนี้นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ มีพลังงานของชาวมีนลัคนามีนด้วย แล้วก็ชาวกุมลัคนากุมค่ะ คนที่พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกเรา พ่อของลูกเรา ภรรยาของเรา สามีของเรานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนชอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ เนื่องจากเขามีเสน่ห์เขาก็จะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ Lovers นะคะ สื่อถึงว่าคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ๆได้ด้วยนะคะ Lovers นะคะ สื่อถึงให้เช็คให้ดีด้วยนะคะ ความรักครั้งนี้รักได้แต่ต้องระวังนะคะ รักได้ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเอ่อ แต่ไพ่ใบนี้ก็อาจจะอ่านได้ด้วยนะว่าเป็นรักที่มีทางเลือกหรือตัวเลือกอะนะคะ ก็ให้เช็คให้ดีแล้วกันว่าเขามีใครตามมาด้วยไหมนะคะ เอ่อ นะคะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า Lover เขาอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆเอ่ยวันนี้นะคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Twin Flames your passion ignites เขาบอกนะคะว่า เพื่อนๆนะคะ กำลังเจอ Twin Flames ของเพื่อนๆแล้วนะคะ แรงปรารถนากำลังเริ่ม ต้นแล้วนะ มันกำลังถูกจุดประกายขึ้นแล้วนะคะ แรงปรารถนาของคู่ Twin Flames ของเรานะคะกำลังเข้ามาแล้ว นะคะ อยู่ที่เราว่าพร้อมหรือยังนะคะ หากเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ คือ Twin Flames ของเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็ หากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมาก ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับแม่หมออาริสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดี เจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ